สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Triple Nine เป็นเรื่องราวของอดีตทหารรับจ้างของหน่วยรบพิเศษ ที่ได้ร่วมมือกับตำรวจภายในเมืองวางแผนปล้นธนาคาร แต่กลับมีเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องตกอยู่ในอันตราย นั่นทำให้เขาต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปนั้นเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ โดยหนังได้เปิดเรื่องมาที่ไมค์และรัสเซลสองคนนี้เป็นอดีตทหารรับจ้าง แต่ตอนนี้ได้วางมือแล้วกำลังวางแผนปล้นธนาคารกับอีกคนหนึ่ง ชายคนนี้มีชื่อว่าเกลฟซึ่งเป็นน้องชายของรัสเซล เขานั้นเคยเป็นอดีตตำรวจแต่โดนไล่ออกมาแล้ว อีก 2 อาทิตย์ทั้ง 3 คนกำลังจะลงมือปล้นธนาคาร แต่พวกเขามีเวลาแค่ 3 นาทีเท่านั้น ถ้าหากปล้นไม่ทันภายใน 3 นาทีตำรวจจะมาถึงและพวกเขาก็จะโดนจับ นั่นทำให้พวกเขาต้องเลือกหาสมาชิกเพิ่มอีก 2 คน โดยคนที่พวกเขารู้จักมีชื่อว่าแฟรงโกและมาคัส เมื่อวางแผนกันเสร็จพวกเขาทั้ง 3 คนก็บอกว่างั้นเจอกันอีก 2 อาทิตย์ ซึ่งเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นที่แอตแลนตาจอร์เจียสหรัฐ ที่ตอนนี้มีแก๊งมาเฟียรัสเซียตัวเป้งเข้ามาขยายอิทธิพลภายในเมืองแห่งนี้ พวกเขาทั้งก่อการร้ายต่างๆ และวางระเบิด จนในที่สุดพวกเขาก็ถูกสงสัย และหัวหน้าของมาเฟียกลุ่มนี้ก็โดนจับ ซึ่งเขานั้นมีชื่อว่าวาซิลี มีภรรยาอยู่หนึ่งคนมีชื่อว่าไอรีนา นั่นทำให้ตอนนี้ไอรีนาขึ้นมาคุมแก๊งแทนวาซิลี และรอวันที่สามีของเธอจะออกมาจากคุกได้ ตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านมาถึง 2 อาทิตย์แล้ว พวกพระเอกได้มารวมตัวกัน นำทีมโดยไมค์และรัสเซล ซึ่งเป็นอดีตทหารรับจ้าง เกลฟซึ่งเป็นน้องชายของรัสเซล และคนใหม่อีก 2 คน นั่นก็คือแฟรงโกและมาคัสเช้าตรู่ของวันนี้ พวกเขาได้มาที่หน้าธนาคาร โดยรัสเซลจะไม่ได้เข้าไปปล้นด้วย เขาจะดูต้นทางและให้ทั้ง 4 คนเข้าไปปล้น เมื่อเข้ามาถึงธนาคาร พวกเขาก็บอกให้ทุกคนนั้นหมอบลง จากนั้นพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการ จับนายธนาคารที่มีชื่อว่าวอเทอร์มา ก่อนจะเอาเอกสารให้เขาดูเป็นรูปบ้านของเขาและครอบครัวของเขาทุกคน เท่านี้วอเทอร์ก็ต้องทำตามที่พวกเขาบอกทุกอย่างแล้ว ไม่งั้นครอบครัวของเขาได้เป็นอันตรายแน่ ไมค์ได้สั่งให้นายธนาคารเปิดตู้เซฟหมายเลข 815 และในระหว่างที่กำลังเปิดตู้เซฟอยู่นั้น เกลฟที่เห็นเงินแล้วเกิดโลภจึงได้เข้าไปโกยเงินใส่กระเป๋าทั้งที่ตามแผนนั้นแค่มาเอาเซฟอันนี้แค่นั้น ส่วนในฝั่งด้านนอกรัสเซลที่กำลังฟังวิทยุของตำรวจอยู่ ตอนนี้ตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้ว และพวกเขากำลังจะมาอีก 3 นาทีพวกเขาจะมาถึง รัสเซลไม่รอช้ารีบติดต่อไปบอกทุกคน และตอนนี้พวกเขาก็หนีออกมาจากธนาคารแล้วพร้อมกับของที่ต้องการ ทั้ง 4 คนไปขึ้นรถมินิแวนที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นก็ขับไปตามเส้นทางที่พวกเขานั้นเตรียมแผนเอาไว้ โดยที่รัสเซลก็ตามอยู่แบบไม่ห่าง แต่แล้วในตอนนั้น กระเป๋าที่ใส่เงินและตู้เซฟมันกลับมีควันสีแดงโผล่ออกมา เนื่องจากเงินที่เกลฟหยิบมาก่อนหน้านี้มันเป็นเงินปลอม และตอนนี้สีก็เต็มรถทำให้คนขับรถนี้แทบจะมองทางไม่เห็นโชคดีที่พวกเขาเปิดประตูได้ทัน พร้อมกับฝืนขับมาจนมาถึงที่นัดหมายได้ พวกเขาเริ่มจอดกลางสะพานและกลางยิงกลางสะพาน ประชาชนที่อยู่บนรถพวกเขาเริ่มจะลงรถและวิ่งหนีทันที นั่นทำให้รถติดตรงนี้เป็นอย่างมาก ก่อนที่ทั้ง 4 คนจะลงมาและปล้นรถของประชาชน ส่วนรถมินิแวนที่ขับมานั้นพวกเขาก็ได้วางระเบิดทิ้ง ในฝั่งของรัสเซลที่ตามหลังมานั้นเขาจึงได้เลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง ส่งผลให้ตำรวจไม่สามารถตามพวกเขามาได้ ตอนนี้ทั้ง 4 คนนั้นรอดแล้ว พวกเขาได้เอารถมาจอดใต้สะพานแห่งนี้ ซึ่งมาคัสก็เริ่มด่าเกฟทันทีว่าเกรฟนี่โง่แบบไม่มีอะไรเทียบเป็นอดีตตำรวจซะเปล่าทำไมถึงไม่รู้ว่านั่นมันคือเงินปลอมเกรฟคนเดียวเกือบทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องติดคุกซึ่งแฟรงโกก็เข้ามาด้วยเอาปืนจ่อหน้าเกรฟไมค์จึงได้เข้ามาห้ามทั้งสองคนเอาไว้ก่อนและบอกว่าพวกเราต้องแยกย้ายกันแล้วซึ่งแท้ที่จริงแล้วมาคัสและแฟรงโกทั้งสองคนนั้นเป็นตำรวจพวกเขาต้องรีบแยกย้ายกันและกลับไปทำงานสถานีตำรวจส่วนในฝั่งของเกรฟหลังจากที่โดนไล่ออกมาจากการเป็นตำรวจตอนนี้เขาก็กลายเป็นขี้ยาสุดธรรมดาทำให้ไมค์ได้บอกกับเกรฟว่าไปกบดานซะอีก3วันเขาจะติดต่อไปอย่าเพิ่งทำอะไรและออกไปไหนเด็ดขาดเกรฟจึงได้กลับมาที่บ้านและกำลังล้างมือรัสเซลได้เข้ามาบอกกับเกรฟว่าเกรฟทำอะไรลงไปเนี่ยทำไมไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนทำพร้อมกับเตือนเกรฟว่าเกรฟนั้นจะทำให้คนอื่นซวยจากนั้นรัสเซลจึงออกมาหาไมค์และพวกเขาทั้งสองคนจึงเอาของที่ได้มาเอาไปให้กับมาเฟียเพื่อแลกเงินแท้จริงแล้วพวกเขารับงานต่อมาจากมาเฟียอีกทีหนึ่งซึ่งก็คือแก๊งมาเฟียของวาซิลีที่กำลังขยายอิทธิพลอยู่นั่นเองไมค์ได้เอาของมาให้กับพวกเขาพร้อมกับนัดรับเงินกันภายหลังอีกครั้งหนึ่งจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ธนาคารตอนนี้ตำรวจได้เข้ามาล้อมที่เกิดเหตุเอาไว้แล้วและมีนักสืบรุ่นใหญ่สุดเก่าคนนี้เข้ามาเขามีชื่อว่าอเลนลูกน้องได้เริ่มรายงานสถานการณ์คนร้ายมันเข้ามาเล่นอาวุธหนักและพวกมันก็มี4คนพวกมันได้หยิบเงินปลอมไปแล้วและเงินปลอมก็น่าจะทำงานและด้วยเช่นกันแต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายที่แท้จริงนั่นก็คือเซฟใบนี้ซึ่งเจ้าของเซฟเป็นมหาเศรษฐีมีชื่อว่าดิมิทรีซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในกันแน่และในเวลาเดียวกันฝั่งของสถานีตำรวจก็กำลังวุ่นวายในการหาข้อมูลให้กับอเลนเหมือนกันพร้อมกับนายตำรวจคนนี้ได้แนะนำจ่าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาให้กับทุกคนรู้จักจ่าที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่คนนี้เขามีชื่อว่าคริสและเขาก็เป็นหลานของอเลนนั่นเองไม่นานคนที่เดินเข้ามาอีกคนหนึ่งก็คือมาคัสเดินเนียนเข้ามาภายในสถานีตำรวจและบอกทุกคนว่าเขาแค่มาทำงานสายนั่นทำให้หัวหน้าของเขาหมั่นไส้และสั่งให้มาคัสจับคู่กับจ่าใหม่อย่างคริสเผื่อว่ามาคัสนั้นจะมาทำงานไวขึ้นบ้างนั่นทำให้มาคัสเขารีบปฏิเสธทันทีแต่นี่มันคือคำสั่งทำให้เขาไม่สามารถขัดคำสั่งได้และต้องพาจ่าคริสออกมาด้วยทั้งสองคนได้ออกปฏิบัติหน้าที่เดินสายตรวจตาตามเส้นทางต่างๆทำเอามาคัสนี่เซ็งเป็นอย่างมากที่เขาได้คู่หูใหม่ส่วนคริสก็เซ็งไม่แพ้กันย้ายมาใหม่และต้องเจอคู่หูแบบมาคัสพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ไหมวันนี้ถึงวันที่เขาต้องไปรับเงินจากมาเฟียแล้วแต่ก่อนจะเข้าไปเจอกับเธอพวกเขาก็ได้ค้นตัวไหมเมื่อเห็นว่าปลอดภัยจึงได้อนุญาตให้ไหมเข้าไปเจอกับไอรีนาได้และไอรีนาก็ได้พาลูกของไหมมาเจอกับเขาเพราะว่าน้องสาวของไอรีนาที่มีชื่อว่าเอลีนาได้ไปคบกับไหมและทำให้มีลูกคนนี้เด็กคนนี้จึงกลายเป็นหลานของเธอและเธอก็เอ็นดูเด็กคนนี้เป็นอย่างมากมีแต่ฝั่งของไหมนี่สิที่เจอลูกยากมากๆเพราะว่าไอรีนาไม่อนุญาตให้เจอแต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนไมค์ได้บอกกับไอรีนาเอาเงินมาให้กับเขาได้แล้วแต่ไอรีนากลับบอกว่าตอนนี้เธอยังจ่ายเงินให้กับไมค์ไม่ได้เนื่องจากวาซิลี่มีงานอีกงานหนึ่งให้กับพวกไมค์ทำโดยงานใหม่นั้นจะจ่ายให้3ล้านดอลลาร์ไม่รวมกับงานเก่า แน่นอนว่าไมค์เขานั้นปฏิเสธทันที เขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็ต้องได้รับเงิน แต่ไอรีนาก็ยังไม่จ่าย และในตอนนั้นเองเอลีนาแฟนของไมค์ได้เดินออกมาทำให้ไมค์ได้มองเข้าไปข้างในห้อง และเขาก็ได้เจอหน่วยกลางอยู่ภายในห้องทำเอาไมค์นี่ตกใจเป็นอย่างมาก หน่วยกลางมาทำอะไรอยู่ที่นี่ แต่เอลีนาเธอก็ไม่ได้บอก คืนนี้ไอรีนาได้ให้ไมค์กลับไปก่อน และไอรีนาก็โทรหาวาซิลีที่ตอนนี้วาซิลีอยู่ภายในคุก บอกกับวาซิลีว่าไมค์นั้นยังไม่รับทำงานที่ 2ทำให้วาซิลีโมโหเป็นอย่างมาก ไมค์นั้นต้องทำงานนี้ เนื่องจากของก่อนหน้านี้ที่พวกไมค์ไปขโมยมาจากธนาคาร มันจะไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าหากขาดไฟล์ที่อยู่ภายในกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติ เขาต้องการไฟล์นั้นมาด้วย และเขาจะได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกนี่สักที ไม่ว่ายังไงวาซิลีก็บอกให้ไอรีนาบังคับให้ไมค์ทำงานนี้ให้ได้ และต้องเล่นไม้แข็งเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยละกันทำให้ไอรีนาได้ส่งลูกน้องออกไปหนึ่งคน และเข้ามาลอบโจมตีรัสเซล ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ไมค์เรียกประชุมทุกคน เพราะว่าไอรีนาไม่ยอมจ่ายเงินให้กับพวกเรา แฟรงโกเมื่อได้ยินไมค์พูดดังนั้น เขาจึงได้ด่าไมค์ว่าไมค์น่ะเป็นคนเสนองานนี้ให้กับพวกเขา เพราะฉะนั้นไมค์ไปจัดการเรื่องเงินมาให้ได้ซะ แต่ทว่าไมค์กลับบอกข่าวร้ายกับแฟรงโกและมาคัตว่าที่ฐานของไอรีนามันมีพวกหน่วยกลางอยู่ด้วย พวกมันเสนอว่าให้พวกเราทำงานที่ 2 ให้ นายลองคิดดูสิ ถ้าพวกเราไม่ทำแล้วก็หน่วยกลางจะทำอะไรกับตำรวจนอกรีตอย่างพวกนายสองคนทำเอาแฟรงโกและมาคัตตอนนี้พวกเขาเครียดเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้ที่สงสัยมากกว่ารัสเซลนั้นไปไหน จนในตอนนั้นรถของรัสเซลได้แล่นเข้ามา แต่รถก็ได้ชนกำแพง พวกเขารีบวิ่งเข้าไปดู จนพวกเขาได้เห็นสภาพของรัสเซล ตอนนี้เขาบาดเจ็บสาหัส สภาพของเขานั้นไม่รอดแล้วแน่ๆ ยิ่งปล่อยเขาไว้แบบนี้นานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งทรมานมากขึ้นไปเท่านั้น มาคัตจึงได้ตัดสินใจบอกกับรัสเซลว่ารัสเซลเพื่อนเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง จากนั้นไมค์จึงได้ยิงรัสเซลจนเสียชีวิตท่ามกลางความเสียใจกับทุกคน และพวกเขาก็รู้ดีนี่คือฝีมือของไอรีนาไมค์จึงรีบติดต่อไปหาไอรีนาทันที แต่ไอรีนาก็ยังไม่ได้บอกว่าของที่ต้องการนั้นมันคืออะไร บอกเพียงแค่ว่ามันอยู่ภายในตึกกระทรวงความมั่นคงทำให้ไมค์เกลฟมาคัตและแฟรงโกทั้ง 4 คนได้เข้ามาประชุมกันเช้านี้ทำให้มาคัตได้ถามและในตึกนั้นมันมีรปภเยอะไหม ซึ่งในฝั่งของไมค์เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน รู้เพียงแค่ว่าภายในนั้นต้องมีหน่วยคอมมานโดแน่นอน การที่เราต้องเข้าไปปล้นที่นั่น เราต้องการเวลาอย่างน้อย 5-10 นาที ซึ่งนั่นเวลามันไม่พอ เพราะตำรวจจะมาถึงภายใน 3 นาที แต่มันก็มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้ถ่วงเวลาได้ถึง 10-20 นาที นั่นก็คือแผน 999 ทุกคนที่ได้ฟังดังนั้นก็คิดกันแล้วว่าแผนนี้มันบ้ามากๆ แต่พวกเขาไม่มีทางเลือก พวกเขาต้องใช้แผน 999 จากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันมาทำหน้าที่ มาคัตก็ได้เข้ามาเป็นคู่หูของคริสอีกครั้ง วันนี้มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น มีคนถูกตัดหัวถึง 3 คน และเอาหัวมาวางเอาไว้กลางเมือง มาคัตและคริสจึงได้เข้ามาที่จุดเกิดเหตุ ซึ่งแฟรงโกเขาก็ได้เข้ามาด้วย เพราะเขานั้นเป็นนักสืบ มาคัตจึงได้แนะนำแฟรงโกกับคริส จากนั้นคริสจึงได้บอกเขาขอตัวไปหาข้อมูลก่อนละกัน คริสได้เดินเข้ามาถามข้อมูลกับชาวแก๊งแก๊งนี้ แต่ชาวแก๊งกลับไม่ยอมให้ความร่วมมือ แถมจะตรงเข้ามาเพื่อจะทำร้ายคริส แน่นอนว่าคริสสามารถคุมสถานการณ์ได้ เขาได้จับลูอิสหัวหน้าของพวกมันใส่กุญแจมือ แต่แล้วมาคัตกลับวิ่งเข้ามาและลากคริสเข้ามาภายในร้านสะดวกซื้อพร้อมกับตำหนิคริสว่าคริสนั้นจะทำอะไรเนี่ย ซึ่งคริสก็ได้บอกกับมาคัตว่าเขากำลังทำหน้าที่ยังไงล่ะ พวกมันเข้ามาขัดขวางการทำหน้าที่ของเขา เขาจึงต้องจัดการกับพวกมัน แต่มาคัตก็ได้บอกไอ้หมอนั่นมันมีชื่อว่าลูอิสมันเป็นหัวหน้าตัวแทนมันไม่พูดอะไรหรอก ที่นี่มันต่างจากที่ที่นายจากมานายน่าหัดเรียนรู้ได้แล้วทำเอาคริสนี่ถึงกับงงที่มาคัดมาบอกกับเขาแบบนี้และคริสจึงได้ถามกับมาคัดว่านี่นายมีอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ยฟังนะถ้านายจะตำหนิการทำงานของฉันแล้วก็นายควรจะสงสัยการทำงานของนายมากกว่าว่านายจะให้ไอ้พวกแก๊งนั้นยื่นด่าเราฉอดๆโดยที่เรายอมพวกมันและไม่ทำอะไรพวกมันเลยงั้นหรอฉันขอตัวก่อนละฉันจะไปทำงานจากนั้นทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายกันและพยายามสืบคดีสามหัวว่านี่มันเป็นฝีมือของใครกันแน่จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนตอนนี้ทั้ง4คนได้เข้ามารวมตัวกันพร้อมกับประชุมแผน 999 และเผยให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วแผน 999 ก็คือแผนการยิงตำรวจนั่นเองหลังจากที่ตำรวจโดนยิงเสียชีวิตแล้วพวกตำรวจคนอื่นจะระวังมากขึ้นและมันจะเกิดการล่ากันเกิดขึ้นการเตรียมการนี้ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีซึ่งมันจะสามารถทำให้เรามีเวลาในการเข้าไปปล้นกระทรวงความมั่นคงได้ไมค์จึงได้บอกกับมาคัสและแฟรงโกเอาแบบนั้นก็ได้ถ้าพวกแกมั่นใจว่ามันจะสำเร็จเพราะพวกแกเป็นตำรวจนี่และพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่อเลนและคริสสองลุงหลานตอนนี้กำลังนั่งคุยกันอยู่โดยอเลนได้ถามกับคริสทำไมดูเครียดล่ะซึ่งคริสก็บอกว่าเขาแค่อยากจะทำงานให้มันดีเฉยๆอเลนจึงได้สอนคริสว่าหน้าที่เดียวของคริสที่ต้องทำให้มันดีก็คือตื่นขึ้นไปทำงานและกลับบ้านอย่างปลอดภัยเพราะว่าอเลนนั้นไม่อยากให้คริสเป็นอะไรเพราะว่าอเลนเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างมากพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ไมค์ตอนนี้เขาได้อยู่ที่บ้านในตอนนั้นเอลีนาแฟนของเขาก็ได้เข้ามาพร้อมกับลูกและบอกว่าไอลีนาต้องการจะคุยกับเขาแต่ก่อนหน้านั้นมีเวลา1ชั่วโมงเรามาทำกันเถอะเพราะว่าเธอคิดถึงไมค์มากๆจากนั้น1ชั่วโมงก็ได้ผ่านไปตอนนี้ไมค์ได้มาหาไอลีนาแล้วนั้นทำให้ไมค์ได้ถามกับอลีนาว่าอยากจะคุยอะไรกับเขากันแน่ใช่เรื่องของรัสเซลไหมและขอเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะถ้าอยากให้งานสำเร็จแล้วก็หยุดมายุ่งกับลูกทีมของเขาได้แล้วไอลีนาจึงได้ขำขึ้นมาและบอกว่าวาสลีต้องการรู้ว่าตอนนี้งานถึงไหนแล้วแต่ไมค์ก็บอกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกเขามีวิธีของเขาแล้วกันนะจากนั้นหนังจึงตัดภาพกลับมาในฝั่งของคริสหลังจากที่แยกกับอเลนแล้วจากนั้นคริสจึงได้กลับมานั่งเครียดที่บ้านเพราะว่าเขากำลังเซ็งย้ายมาทำงานที่นี่ก็ต้องมาเจอคู่หูที่ห่วยอย่างมาคัสภรรยาก็ได้เดินเข้ามาปลอบว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นจากนั้นหนังจึงได้ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาวันนี้พวกไมค์ได้เข้ามาประชุมแผนกันต่อว่าจะยิงตำรวจคนไหนและมาคัสก็ได้เสนอยิงคริสไปเลยเป็นไอหมอนี่นะดีแล้วหลังจากที่อเลนรู้ว่าหลานของมันโดนยิงมันต้องเกณฑ์ตำรวจทุกคนไปช่วยหลานของมันแน่นอนโดยที่มาคัสเขาเป็นคนอาสาจะเป็นคนยิงคริสด้วยมือของเขาเองจากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไมค์ได้เข้ามาส่งเกรฟในตอนนี้เกรฟกำลังจิตตกเป็นอย่างมากเขาได้บอกกับไมค์ว่าตำรวจคนที่เรากำลังจะยิงน่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแล้วเขาก็มีครอบครัวด้วยนี่ไมค์ฉันว่าเราน่ะหยุดเถอะเราอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดีนะซึ่งไมค์ก็ได้ถามเกรฟแล้วแกน่ะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือเปล่าล่ะแกน่ะดูสารรูปของแกซะก่อนแกจะทำอะไรได้เพราะฉะนั้นใส่หัวไปซะจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายกันและหนังก็ตัดภาพมาที่วันต่อมาวันนี้มาคัสและคริสพวกเขาได้ออกหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีสามหัวโดยที่มาคัสเขามีสายอยู่ภายในแก๊งของพวกลูอิสที่ก่อนหน้านี้คริสเกือบกระทืบมันไปนั่นเองในระหว่างที่มาคัสไปเอาข้อมูลมาจากสายก็มีเด็กสองคนเดินเข้ามาคุยกับคริสบอกว่าคริสนั้นเป็นคนกระทืบลูอิสก่อนหน้านี้นี่นา แต่แล้วไม่นานมาคัสก็ได้กลับมาไล่เด็กสองคนนี้ไปเรียน และทั้งสองคนก็ได้ออกมาจากบ้านของลูอิส ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคดีสามหัวแล้วนั่นเอง และในระหว่างที่คริสและมาคัสกำลังสืบคดีสามหัว ในฝั่งของอเลนก็กำลังสืบคดีการปล้นธนาคารด้วยเช่นกัน อเลนได้เข้ามาหาเจ๊คนนี้เธอมีชื่อว่าสวีทพีเพื่อมาถามข้อมูลจากวงในวงน้ำชาของพวกเขา แต่สวีทพีก็ได้บอกว่าข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลสำคัญมาก เพราะฉะนั้นต้องจ่ายให้สมน้ำสมเนื้อ และอเลนก็ได้จ่าย เธอจึงเริ่มบอกข้อมูลมีชะนีนางหนึ่ง เธอมีชื่อว่าลีอา เธอนั้นเป็นตัวท็อปของหญิงบริการ แต่พักหลังๆ ลูกค้านั้นไม่ค่อยจะเข้าเธอ และเธอก็ได้มีแฟนหนุ่มคนหนึ่ง ได้ยินลีอานั้นพูดว่าแฟนหนุ่มของเธอคนนี้มีสีแดงติดเต็มตัว และยังบอกว่าเพิ่งไปปล้นธนาคารมาอีก แต่แล้วตอนนี้มันก็เกิดเรื่องนรกแตกเกิดขึ้น และเธอก็รู้ข้อมูลแค่นั้นแหละ แต่ข้อมูลที่เธอบอกมานั้นมันมีประโยชน์เป็นอย่างมากทำให้งานของอเลนเริ่มจะคืบหน้าแล้ว เพราะเขากำลังจะเข้าใกล้แก๊งของพวกไม้ผ่านเกรดนั่นเอง ในเวลาเดียวกันมาคันและคริสหลังจากที่ได้ข้อมูลจากสายมาก่อนหน้านี้ พวกเขาก็เจอกับผู้ต้องสงสัย ชายคนนี้เขามีชื่อว่าเธอไหม นักโทษที่เพิ่งพ้นคุกได้ไม่นาน หลังจากที่พวกเขารวบรวมข้อมูลแล้ว พวกเขาก็เริ่มบุกทันที โดยคริสนั้นเป็นคนนำปฏิบัติการในครั้งนี้ ตำรวจได้นำกองกำลังล้อมบ้านของเธอไหม แต่แล้วในตอนนั้นเธอไหมกลับยื่นปืนออกมา และยิงสกัดตำรวจเอาไว้ ฝั่งของตำรวจก็พยายามยิงตอบโต้ จากนั้นคริสและมาคัสทั้งสองคนจึงได้บุกเข้าไปภายในห้องของเธอไหม แต่พวกเขาก็ต้องพบว่าเธอไหมนั้นมันหนีลงไปข้างล่างแล้ว คริสไม่รอช้ารีบวิ่งตามไป แต่แล้วในตอนนั้นกลับมีชาวแก๊งอีกแก๊งหนึ่งเข้ามาช่วยเธอไหมเอาไว้ พวกมันได้เข้ามายิงสกัดตำรวจให้เธอไหมนั้นหนีไปได้ แต่คริสเขาก็ไม่ยอมเขาได้วิ่งตามเธอไหมไป จนโดนเธอไหมยิงสวนจนล้มโชคดีที่มีชุดกันกระสุน มาคัสจึงรีบเข้ามาดูอาการของคริสและเมื่อเห็นว่าไม่เป็นอะไร มาคัสจึงรีบวิ่งตามเธอไหมไปต่อ แต่ทว่าตอนนี้มาคัสกับโดนเธอไม้ดักเอาไว้ได้ทำให้ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กัน และมาคัสกำลังจะแย่ ในตอนที่เธอไม้กำลังจะสังหารมาคัสลงไป คริสก็ได้เข้ามายิงเธอไม้จนร่วง และสามารถช่วยชีวิตมาคัสเอาไว้ได้ เมื่อมาคัสรอดชีวิตมาได้ ตอนนี้เขากำลังตกใจอยู่ แต่เขาก็ได้คว้าปืนออกมารัวกระสุนใส่เธอไม้อีกหลายนัด เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าหมอนี่มันตายจริง ๆ แล้วใช่ไหม และเมื่อเธอไม้เสียชีวิตลงไป ทางตำรวจก็เริ่มจะเคลียร์พื้นที่ แก๊งสเตอร์ที่มายิงช่วยเธอไม้ก่อนหน้านี้ก็โดนจับ การสอบสวนพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้น และการตายของเธอไม้ก็โดนสอบสวนด้วยเช่นเดียวกัน นั่นทำให้แฟรงโกก็ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีสามหัวด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีคนตายที่นี่ เขาต้องเข้ามาสอบสวนทั้งมาคัตและคริส และเมื่อสอบสวนครบทุกฝ่ายแล้ว พวกเขาจึงได้มั่นใจว่าเธอไม้เป็นคนร้ายของคดีสามหัว ตอนนี้ทางตำรวจจึงได้อยู่ในขั้นตอนการสรุปคดีเพื่อเตรียมจะปิดคดีนั่นเอง งานนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีทำให้มาคัตได้ชวนคริสมาดื่มเหล้าในวันนี้ เพราะเขาอารมณ์ดีเป็นอย่างมาก จากเหตุการณ์เสี่ยงชีวิตเมื่อสักครู่ พวกเขานั้นได้เริ่มสนิทกันมากขึ้น พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ในฝั่งของไม้ ตอนนี้ไม้ได้เข้ามาหาลูกชายของเขา แต่แล้วไอรีนาก็ได้เข้ามาเจอกับไม้และบอกกับไม้ว่า ตอนนี้ลูกชายของไม้ไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้าอยากจะเจอกับลูกชายอีกแล้วก็ไม้ต้องทำงานให้เธอให้สำเร็จ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม้จะไม่ได้เจอกับลูกชายอีกตลอดชีวิต พร้อมกับยื่นภาพสิ่งที่อยากได้ภายในกระทรวงความมั่นคงให้กับไม้บอกให้ไม้ไปเอามาให้ได้ ของชิ้นนี้จะถึงกระทรวงความมั่นคงในคืนพรุ่งนี้และให้พวกไม้ไปเอามาให้กับเธอให้ได้ ซึ่งไมค์เขาก็ได้เครียดขึ้นมาทันที ถ้าเขาทำงานนี้ไม่สำเร็จแล้วก็เขาจะไม่ได้เจอกับลูกชายของเขาอีก และในเวลาเดียวกันนั้น มาคัสที่กำลังสนุกและมันอยู่กับคริสอยู่ๆก็มีคนเข้ามาหาเขาคนที่มาก็คือเกรฟนั่นเองทำเอามาคัสนี่ตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้ลากเกรฟออกมานอกร้าน จากนั้นเขาก็ได้ลงมือกระทืบเกรฟเพราะว่าเกรฟกำลังทำอะไรโง่ๆอยู่ ถ้าหากมีคนจำเกรฟได้แล้วก็พวกเขาจะซวยทั้งแก๊ง แผนของพวกเขาก็คือให้เกรฟนั้นกบดานแล้วทำไมเกรฟถึงมาอยู่ที่นี่ ซึ่งเกรฟพยายามพูดกับมาคัสว่าเขาน่ะรู้ดีว่ามาคัสเป็นคนขี้ขลาดขนาดไหน เพราะว่าเกรฟเคยทำงานกับมาคัสและเขาก็ไม่อยากให้มาคัสลงมือฆ่าตำรวจคนนั้นตามแผน แต่มาคัสก็ไม่ได้สนใจจนตอนนั้นคริสได้ออกมาทำให้มาคัสได้รีบไล่เกรฟออกไปจากที่นี่ซะและทำให้เกรฟรีบไปจากที่นี่ทันที เกรฟได้รีบกลับมาที่บ้าน ซึ่งลีอาแฟนสาวก็รออยู่ โดยที่เขานั้นไม่รู้เลยว่ากำลังโดนอเลนจับตามองอยู่นั่นเอง เมื่ออเลนเห็นเกรฟจึงได้ให้ลูกน้องหาข้อมูลของชายคนนี้จึงได้รู้ว่าเกรฟนั้นเคยเป็นตำรวจ และเขาก็โดนไล่ออกเพราะมีพฤติกรรมใช้ปืนยิงเพื่อนร่วมงานทำให้อเลนเริ่มจะมั่นใจแล้วว่าบางทีเกรฟอาจจะเป็นโจรปล้นธนาคารจริง ๆ ก็ได้ แต่แล้วในตอนนั้นดูเหมือนว่าเกรฟจะขับรถมอไซค์ออกไปไหนสักที่ จึงได้ให้ลูกน้องตามไป ส่วนอเลนก็พยายามจับตามองลีอา จนได้เจอว่าลีอากำลังมาส่งแป้ง และพวกเขาจึงได้ล้อมจับลีอา อเลนได้เข้ามาหาลีอาและบอกกับลีอาว่า ถ้าหากลีอาไม่อยากจะติดคุกแล้วก็บอกข้อมูลของเกรฟมาให้กับพวกเขาซะ ซึ่งลีอาก็ยอมบอกทุกอย่างเลย ว่าตอนนี้เกรฟกำลังทำงานอยู่กับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไมค์และยังมีพี่ชายของเขารัสเซลอยู่ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซลจะเสียชีวิตไปแล้วอเลนจึงได้บอกงั้นก็หาข้อมูลของชายที่มีชื่อว่าไมค์มาให้กับเขาที แต่แล้วในตอนนั้นลูกน้องกลับติดต่อเข้ามาหาอเลนบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเกรฟกำลังมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง บ้านเลขที่ 806 แย่ละสิทีนี้นั่นมันบ้านของคริสนี่นาอเลนรีบบอกทุกคนไปที่บ้านของคริสโดยด่วน ส่วนในฝั่งของเกรฟตอนนี้เขาได้ลงมาจากรถ และเขาจะเข้ามาเพื่อบอกกับคิดว่ากำลังจะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับคริสเนื่องจากว่าเกรฟเขานั้นไม่อยากจะฆ่าตำรวจ แต่กลับไม่มีใครฟังเขาเลย เขาจึงตั้งใจจะหักหลังเพื่อน แต่แล้วในตอนนั้นเสียงไซเรนได้เข้ามา เกรฟไม่รอช้ารีบปีนรั้วและหนีไปทันที กว่าที่อเลนจะมาเกรฟก็หนีไปแล้ว ซึ่งคริสก็งงเป็นอย่างมากอเลนมาทำอะไรที่นี่ทำให้อเลนได้เอารูปของเกรฟให้กับคริสดู และได้บอกว่าเขากำลังตามชายคนนี้มาอยู่ และเมื่อกี้มันก็อยู่ที่หน้าบ้านของคริสและคริสน่ะเคยรู้จักบ้างไหม แต่คริสก็ไม่คุ้นหน้าเลย เพราะว่าสารรูปของเกรฟในตอนที่เป็นตำรวจกับตอนที่เป็นขี้ยาตอนนี้มันต่างกันมากๆ จึงได้ตอบอเลนไปว่าเขาไม่เคยเจอชายคนนี้อเลนจึงได้ตอบโอเค ตอนนั้นลูกน้องได้โทรเข้ามาบอกเกี่ยวกับข้อมูลของไมค์เขาเคยเป็นทหารรับจ้าง เคยทำงานให้กับหน่วยรบแบ็กวอเตอร์แต่หลังจากวางมือเป็นทหารรับจ้าง เขาก็ได้เข้ามาทำงานให้กับแก๊งมาเฟียของวาซิลี โดยที่มีเกรฟทำงานกับไมค์อีกทีหนึ่งอเลนก็สงสัยแล้วไอ้วาซิลีนี่มันเป็นใคร ลูกน้องจึงได้บอกว่าเจ้าพ่อมาเฟียเจ้าใหญ่ แต่ตอนนี้ติดคุกแล้ว ภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าไอรีนากำลังคุมแก๊งแทน และจากข้อมูลนี้ดูเหมือนว่าอเลนเขาจะเจอตัวเป้งเขาให้แล้ว เขาจึงได้สั่งให้ลูกน้องตามหาเกรฟแบบเต็มกำลัง แน่นอนว่าแฟรงโกก็ได้รับคำสั่งนี้เช่นเดียวกัน แฟรงโกจึงรีบโทรไปบอกกับไมค์ว่าตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาตัวเกรฟและให้ไมค์ไปจัดการเกรฟเดี๋ยวนี้ ส่วนแฟนสาวของเกรฟอย่างลีอาเดี๋ยวแฟรงโกเขาจะเป็นคนจัดการเอง ซึ่งไมค์ที่เห็นกับรัสเซลเพื่อนที่ตายไป เขาจึงไม่อยากจะฆ่าเกรฟและได้เข้ามาจับลีอาเป็นตัวประกันพร้อมกับโทรไปบอกกับเกรฟว่าให้เกรฟไปจากเมืองนี้ซะไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าทั้งสองคนจากนั้นไมค์จึงได้ไว้ชีวิตลีอาและเกรฟและให้พวกเขาทั้งสองคนหนีไปจากที่นี่ซะเกรฟจึงได้บอกกับไมค์ว่าเขาโอเคเดี๋ยวเขาจะทำตามที่ไมค์บอกเขาจะหนีไปให้ไกลส่งผลให้ตอนนี้อเลนไม่สามารถตามหาตัวเกรฟและลีอาได้อีกต่อไปเพราะพวกเขานั้นหนีไปแล้วมันทำให้อเลนนี่โมโหไปอย่างมากข้อมูลของเขาใกล้จะจับพวกโจรปล้นธนาคารได้แล้วแท้ๆจึงได้บอกให้ลูกน้องรีบไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเร็วแถมวันนี้นี่เองก็เป็นวันที่พวกไมค์นั้นต้องลงมือพวกเขาเหลือกันเพียงแค่3คนแล้วนั่นก็คือไมค์แฟรงโกและมาคัสพวกเขาได้เริ่มทำตามแผนตอนนี้แฟรงโกและไมค์ได้มารออยู่ที่หน้ากระทรวงความมั่นคงทั้งสองคนจะรอจนกว่าจะมีตำรวจคนใดคนหนึ่งแจ้งว่ามีตำรวจโดนยิงและตำรวจที่โดนยิงก็คือคริสนั่นเองและคนที่ต้องยิงก็คือมาคัสตอนนี้มาคัสกำลังจะทำตามแผนเขาได้พาคริสออกมาด้วยและได้บอกกับคริสว่าสายของเขาที่มีชื่อว่าลูอิสซึ่งก็คือหัวหน้าแก๊งสเตอร์ก่อนหน้านี้นั่นเองมันติดต่อมาว่ามันมีข้อมูลสำคัญมาบอกกับเขาโดยลูอิสนัดทั้งสองคนมาเจอที่ตึกร้างแห่งนี้แต่ทันทีที่เข้าไปมันก็เงียบผิดปกติพวกเขาจึงได้ชักปืนออกมาและพยายามตามหาตัวลูอิสแต่ก็หาไม่เจอมาคัสจึงได้เสนอเราแยกกันดีกว่าทั้งสองคนเริ่มจะแยกย้ายกันแต่ไม่ว่าจะหาลูอิสยังไงก็ไม่เจอสักทีแถมมาคัสก็ยังได้หายไปคริสนี่งงเป็นอย่างมากมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยจนเมื่อคริสได้เดินเข้ามาที่ห้องในสุดของตึกเขากลับเจอชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนี้ก็คือเกรฟนั่นเองประเด็นคือเกรฟที่หนีมาเขาได้มาแอบอยู่ที่นี่ซึ่งในจังหวะที่คริสกำลังอึ้งอยู่นั้นมาคัสได้วิ่งเข้ามาเพื่อจะยิงคริสแต่เขาก็ยิงพลาดทำให้คริสหันกลับไปสวนส่วนกระสุนของมาคัสก็ดันไปโดนเกรฟแต่คริสที่ตกใจก็ยังไม่ทันได้เห็นหน้ามาคัสที่เป็นคนยิงเลยเข้าใจว่าลูอิสเป็นคนยิงเขาคริสพยายามตะโกนบอกมาคัสให้รีบมาช่วยเขาเร็วเข้าแล้วมาคัสก็ได้เข้ามาซึ่งคริสก็พยายามอธิบายกับมาคัสว่าเมื่อกี้ลูอิสมันวิ่งเข้ามาและพยายามจะยิงเขาแต่กระสุนไปโดนเกรฟทำให้คริสนั้นพยายามดูอาการของเกรฟแต่ในฝั่งของมาคัสได้ยกปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงคริสเกรฟเขาจึงได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขายกปืนขึ้นมาและลั่นเข้าไปที่หัวของมาคัสทำให้คริสไม่มีทางเลือกเขาได้คว้าปืนขึ้นมาพร้อมกับกดเข้าไปที่เกรฟจนหมดแม็กและเกรฟก็ได้เสียชีวิตลงไปในที่สุดจากนั้นคริสก็รีบติดต่อไปบอกตำรวจคนอื่นว่าตอนนี้มีตำรวจโดนยิงตำรวจรีบติดต่อหน่วยพยาบาลและกำลังเสริมไปที่นั่นทันทีทำให้แฟรงโกและไมค์ได้รับวิทยุแล้วว่าตำรวจโดนยิงและเข้าใจว่ามาคัสนั้นทำสำเร็จแล้วพวกเขาเริ่มลงมือทันทีเป็นเวลาเดียวกันกับที่อัลเลนได้รับแจ้งข่าวว่ามีตำรวจโดนยิงและเขาก็จำได้ว่าคริสก็ไปทำงานที่นั่นทำให้เขารีบติดต่อตำรวจทุกคนไปที่นั่นทันทีไปช่วยคริสเดี๋ยวนี้และเขาก็ขับรถไปด้วยผู้ช่วยก็พยายามบอกให้อเลนนั้นใจเย็นๆเพราะยังไม่แน่ว่าคนที่โดนยิงนั้นเป็นคริสแต่ว่าฝั่งของอเลนไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้วเขาต้องการจะรู้ว่าคริสนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ามันทำให้เข้าทางแฟรงโกกับไมค์สุดๆพวกเขาได้บุกเข้ามาที่กระทรวงความมั่นคงจากด้านหลังจัดการยามที่เฝ้าไปทีละคนด้วยการช็อตไฟฟ้าพร้อมกับจับตัวยามทุกคนเอาไว้และบุกเข้ามาที่ห้องนิรภัยบังคับให้ยามเปิดประตูแต่ยามก็ไม่เปิดทำให้ไมค์ได้เลือกระเบิดขาของยามคนหนึ่งลงไปและบังคับให้พวกยามคนอื่นเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ซึ่งในตอนนี้กระทรวงความมั่นคงก็ได้ติดต่อไปหาตำรวจว่ามีคนบุกรุกเข้ามาที่นี่ แต่แน่นอนว่าตอนนี้ทางตำรวจกำลังเสริมจะมาช้า เพราะพวกเขากำลังเกณฑ์กำลังไปหาคริสนั่นเอง ส่วนฝั่งของไมค์เมื่อเห็นว่ารปภไม่สามารถเปิดประตูให้กับเขาได้ เขาจึงได้ระเบิดประตูมันซะเลย และเขาก็ได้ของที่ต้องการมาแล้ว เหลือเพียงแค่ทั้งสองคนนั้นต้องหนีออกไปจากที่นี่ แต่เมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงรถหน่วยคอมมานโดก็ดักรอเอาไว้แล้ว พวกเขาได้รัวกระสุนใส่ทั้งสองคน โชคดีที่พวกเขาสามารถขับรถหนีออกมาได้ แต่ไมค์ก็โดนยิงเข้าไปที่มือเต็มๆ ส่วนในฝั่งของแฟรงโกโดนกระสุนแบบถากๆที่ขา ซึ่งยังไงซะตอนนี้แผนของพวกเขาก็ได้สำเร็จไปแล้ว และอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้อเลนได้มาถึงที่เกิดเหตุแล้ว เมื่อเขาเห็นว่าคริสยังปลอดภัยอยู่เขาก็โล่งใจเป็นอย่างมาก ส่วนหน่วยพยาบาลพวกเขาก็รีบช่วยมาคัสออกมา และพบว่ามาคัสนั้นยังมีชีวิตอยู่ทำให้พวกเขารีบส่งมาคัสไปที่โรงพยาบาลโดยด่วน และอเลนก็ถามกับคริสว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคริสก็ได้เล่าเหตุการณ์ตามลำดับทุกอย่างให้ฟัง แต่แล้วในตอนนั้นคนที่เข้ามาอีกคนหนึ่งก็คือแฟรงโกนั่นเอง เขาได้เรียนถามคริสว่ารู้จักกับชายคนนี้ไหมที่กำลังเสียชีวิต ซึ่งคริสก็ได้บอกว่าเขาไม่รู้จักชายคนนี้หรอก แต่เคยเห็นชายคนนี้ไปเจอกับมาคัส ซึ่งอเลนก็ตกใจไปอย่างมากพร้อมกับบอกกับคริสว่าเจ้าหมอนี่มันมีชื่อว่าเกรฟเป้าหมายที่เขากำลังตามอยู่นั่นเองทำไมคริสถึงบังเอิญไปเจอกับเกรฟหลายรอบจังแบบนี้มันบังเอิญเกินไปแล้ว และคนที่อยู่ใจกลางเรื่องบังเอิญเรื่องนี้ก็คือมาคัสคงต้องรอให้เขาฟื้นขึ้นมาเท่านั้น จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ฝั่งของไมค์ตอนนี้ไมค์ได้เข้ามารอไอรีนาเพื่อจะเอาของให้และมาเจอกับลูกชายของเขาอีกครั้ง ซึ่งเมื่อมาถึงไมค์เขาก็ได้ถือกล่องของขวัญใบหนึ่งอยู่เพื่อจะเอามาให้กับลูกชาย ก่อนที่ไอรีนาจะขอของที่ขโมยมา และไอรีนาก็ให้เงินกับไมค์เมื่อพวกเขาแลกเปลี่ยนของกันแล้ว ไมค์ก็ได้ถามว่าไหนลูกชายของเขาล่ะ แต่ไอรีนาก็บอกแล้วไหนลูกทีมของนายล่ะ ฉันอยากจะเจอสักครั้งหนึ่งทำให้ไมค์ได้บอกไปว่าตอนนี้ลูกทีมของเขาตายไปหมดแล้ว ที่เขาต้องการเจอตอนนี้คือลูกชาย พร้อมกับรีบวิ่งเข้าไปที่รถของไอรีนาแต่เขากลับไม่เจอลูกชายของเขาเลย แถมจากที่เขาฝ่าบอดี้การ์ดเข้าไปทำให้ตอนนี้ไมค์กำลังโดนบอดี้การ์ดของไอรีนากระทืบอยู่ พร้อมกับไอรีนาพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าต่อไปนี้ไมค์จะไม่ได้เจอกับลูกชายของไมค์อีก เขาจะพาลูกชายของไมค์หนีไปให้ไกล และเมื่อไอรีนาเห็นของขวัญที่ตกอยู่ที่พื้น เขาจึงให้ลูกน้องไปหยิบออกมา และพบว่ามันเป็นของเล่น นี่คือความใจดีสุดท้ายที่เธอจะมอบให้กับไมค์เธอจะเอาของขวัญชิ้นนี้ไปมอบให้กับหลานชายของเธอ และบอกกับหลานชายของเธอว่าเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจากพ่อ จากนั้นไอรีนาจึงได้จากไปและทิ้งให้ไมค์กองอยู่กับพื้นอย่างนั้น ไมค์ที่โดนกระทืบเละเขาจึงพยายามลุกขึ้นหยิบถุงเงินและขึ้นไปบนรถ แต่แล้วเขากลับมองไปที่ใต้สะพาน เกิดการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นทำให้ไมค์ได้ขับรถไปดู และนี่ก็คือฝีมือของไมค์นั่นเอง ในของเล่นที่เขาบอกว่าจะเอาให้กับลูกชายในนั้นมันมีระเบิด ส่งผลให้ไอรีนาตอนนี้เธอนั้นเสียชีวิตแล้วพร้อมกับหลักฐานทุกอย่างที่เธอได้ไปจากไมค์กลายเป็นว่าหลักฐานโดนเผาไปหมดแล้ววาซิลีไม่มีสิทธิ์จะออกมาจากคุกได้อีกแล้วตอนนี้ จากนั้นไมค์จึงได้ขับรถผ่านศพของไอรีนาไป พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่คริสกำลังมาดูอาการของมาคัส ซึ่งตอนนี้มาคัสมีอาการสมองบวม จึงทำให้ไม่สามารถผ่ากระสุนออกมาได้ และเขาก็ยังได้รับรายงานมาอีกด้วยว่า ตอนนี้จับตัวลูอิสได้แล้วคนที่พยายามจะยิงพวกนายนะแต่หน่วยสวาทก็เล่นเขาสะพรุนเขานั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ไมค์จึงได้เข้ามาดูศพของลูอิสและข้าวของของเขา จนได้พบกระดาษโน้ตใบหนึ่งภายในกระเป๋าของลูอิสเป็นที่อยู่ของสถานที่ที่ก่อนหน้านี้มาคัสนั้นโดนยิงนั่นเองทำให้คริสนั้นเริ่มสงสัยทำไมก่อนหน้านี้มาคัสบอกว่าลูอิสเป็นคนนัดมาคัสไป แต่นี่มันเหมือนกับว่ามาคัสเป็นคนนัดลูอิสไปเลยไม่ใช่เหรอ ซึ่งข้อนี้มันน่าสงสัยเป็นอย่างมาก จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ในฝั่งของไมค์ในขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ มีตำรวจคนหนึ่งเรียกเขาให้จอด ไมค์ได้เตรียมปืนเพื่อจะยิงตำรวจคนนี้ แต่ตำรวจคนนี้ก็คือแฟรงโกนั่นเอง แฟรงโกได้เข้ามาถามกับไมค์ได้เงินมาหรือเปล่า ซึ่งไมค์ก็ตอบว่าได้ ไมค์ได้ถามแฟรงโกเป็นยังไงบ้างฝั่งของนาย ซึ่งแฟรงโกก็บอกมาคัสนั้นรอดมาได้ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการกับมาคัสให้ เหมือนกับที่ฉันจัดการกับลีอาแฟนของเกรฟไปก่อนหน้านี้ยังไงล่ะ และดูเหมือนว่าตอนนี้แฟรงโกจะจัดการกับลีอาไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแฟรงโกจึงได้บอกกับไมค์ไว้เจอกันงานหน้านะเพื่อน และเขาก็ได้คว้าปืนออกมายิงไมค์จนเสียชีวิต จากนั้นก็ได้มาหยิบเงินพร้อมก็กลับไปที่บ้าน และหนังก็ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา ตอนนี้คริสเขาได้สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของมาคัสเป็นอย่างมากทำให้คริสได้เข้ามาหาแก๊งของลูอิสและถามเด็กคนนี้ว่าเช้าวันที่มาคัสโดนยิง มาคัสได้เข้ามาหาลูอิสบ้างไหม ซึ่งเด็กคนนี้ก็บอกว่าใช่ มาคัสได้เข้ามาหาลูอิสในเช้าวันที่มาคัสนั้นโดนยิง นั่นก็หมายความว่าเขานั้นสงสัยถูกแล้วว่ามาคัสเป็นคนนัดลูอิสจริงๆ คริสจึงได้เข้าใจว่ามาคัสนัดลูอิสไปเพื่อให้ฆ่าเขาเอง เลยมาบอกกับอเลน โดยบอกกับอเลนว่าดูเหมือนว่ามาคัสจะมีเอี่ยวเกี่ยวกับการปล้นธนาคารนะ เพราะว่าเกรฟนั้นเขาเป็นโจรปล้นธนาคารจริงๆ และเกรฟก็เคยรู้จักกับมาคัสเพราะพวกเขาเคยทำงานอยู่ที่สอนอเดียวกัน แถมตอนนี้พวกเขายังได้รับข่าวร้ายอีกด้วยว่าไมค์คนที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยก็เสียชีวิตแล้วเช่นเดียวกัน และถ้าหากว่ามาคัสเป็นโจรปล้นธนาคารจริงๆ แล้วอีกคนนึงล่ะมันเป็นใครสองลุงหลานจึงได้ออกสืบว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นโจรปล้นธนาคารเป็นใครกันแน่ จนพวกเขาได้รับข่าวว่าสายตรวจได้ไปเจอศพของลีอาแฟนสาวของเกรฟนอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถเข็นอเลนจึงรีบโทรบอกคริสว่าตอนนี้มีคนกำลังพยายามจะเก็บกวาดหลักฐานอยู่ และอเลนเขาก็พนันได้เลยว่าไอ้คนที่ยังเหลืออยู่หนึ่งคนเนี่ยมันต้องเป็นตำรวจแน่ๆถ้าหากเขาสามารถหาได้แล้วก็ว่าใครเกี่ยวข้องกับเกรฟมาคัสและไมค์พวกเขาก็จะเจอคนร้ายที่กำลังลอยนวลอยู่ตอนนี้ทำให้อเลนได้ค้นคดีที่มีรายชื่อทั้ง3คนเกี่ยวข้อง และได้ถามกับลูกน้องว่าคดีที่มีหญิงสาวตายคดีนี้ใครเป็นคนพบศพคนแรก และลูกน้องก็ได้บอกว่านักสืบแฟรงโกพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่คริสตอนนี้เขาได้เข้ามาดูอาการมาคัสที่โรงพยาบาล แต่แล้วแฟรงโกกลับเข้ามาหาคริสนายน่ะไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้เขานะคริสเพราะตอนนี้นายยังไม่ให้ปากคำฉันทั้งหมด เอาล่ะตอนนี้นายต้องลงไปกับฉันทำให้คริสได้บอกงั้นเหรอโอเค จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ลงลิฟต์ไปด้วยกัน เสียงโทรศัพท์ของคริสได้ดังขึ้น คนที่โทรมาก็คืออเลน โดยบอกกับคริสว่าอย่าเพิ่งกระตกกระตากไป ไอคนหนึ่งที่เหลืออยู่ก็คือแฟรงโกนั่นเอง คริสเมื่อได้ยินดังนั้นแฟรงโกก็ยืนอยู่ที่ข้างหลังเขา เขาจึงทำเป็นพูดเรื่องอื่น จากนั้นเขาก็เตรียมปืนให้พร้อมเผื่อว่าแฟรงโกนั้นจะทำอะไรเขา จนทั้งสองคนมาที่ลานจอดรถ และแฟรงโกก็ได้บอกกับคริสว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ จากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันแต่โดยดี โดยที่ไม่ได้ทำอะไร แต่แฟรงโกนี่เตรียมปืนเพื่อจะไปยิงคริสแล้ว ซึ่งเมื่อเขาดูกระจกมองหลังรถของเขา เขานั้นกลับได้เจอว่าอเลนกำลังนั่งอยู่ที่เบาะหลังของเขา แฟรงโกค่อยๆเตรียมปืนเพื่อจะไปยิงอเลน จากนั้นเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น คริสได้รีบวิ่งเข้าไปที่รถของแฟรงโก และเขาก็ได้พบว่าอเลนกำลังนั่งดูดบุหรี่อยู่ เพราะเขาจัดการกับแฟรงโกไปแล้วนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง แก๊งโจรทั้ง 5 นั้นแตก 4 คนเสียชีวิต อีกคนอาการโคม่าต้องนอนติดเตียง ส่วนหัวหน้ามาเฟียอย่างวาซิลี่ที่เขาพยายามจะออกมาจากคุกโดยการหาหลักฐานต่างๆ เพื่อให้ตัวเองนั้นพ้นผิด เขาก็ไม่ได้หลักฐานอะไรทั้งนั้น เพราะว่าหลักฐานระเบิดไปพร้อมกับภรรยาของเขาอย่างไอรีนา พร้อมกับปิดคดีการปล้นธนาคารไปได้สำเร็จ ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.3 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 54%คนดูให้ไปที่ 41%ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ